ครับผมศาสตราจารย์ดรทองหล่อเที่ยงธรรมนะครับ ก็เรื่องของกาแฟนะครับ รสชาตินะครับสุดยอดนะครับ เรามองเรื่องของคุณภาพกาแฟดีกว่าว่า เราดื่มกาแฟเข้าไปเนี่ย ถ้าไม่มีไขมัน ไม่มีน้ำตาลเนี่ยก็สุดยอดอยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามันเปรียบเสมือนว่าทุกวันเนี่ยเราทานอาหารเป็นยา แต่ถ้าทานกาแฟตัวนี้ MOS Coffee ก็เปรียบเสมือนเป็นการป้องกันไม่ให้เราเกิดโรคภัยไข้เจ็บนะครับ ซึ่งนี่คือเป็นสิ่งดีๆ ที่เรานำเข้าสู่ร่างกายของเรา เราไม่นำน้ำตาล เราไม่นำไขมันเข้าสู่ร่างกาย สุขภาพย่อมดีแน่นอน
ปกติดรเป็นคนดื่มกาแฟไหมครับ
ผมดื่มอยู่แล้วครับ แต่หลังจากที่มี MOS Coffee เนี่ย ผมก็ดื่มตัวนี้ เพราะว่ามันมีสมุนไพรถึง ยี่สิบเจ็ด ตัวที่เราดู และแต่ละตัวค่อนข้างจะมีสรรพคุณและก็มีประโยชน์ต่อสุขภาพร่างกายของเรานะครับ โดยเฉพาะที่ตัวในนี้ไม่มีส่วนผสมของน้ำตาลเลยนะครับ โดยใช้หญ้าหวานให้ให้ความหวานขึ้นมานะครับ เพราะปกติเราก็ไม่ทานหวานอยู่แล้วนะครับ ฉะนั้นรสชาติที่เราชงเนี่ยหนึ่งซองต่อหนึ่งแก้วเนี่ยครบถ้วนสมบูรณ์ในเรื่องของความหวานพอดีนะครับ ไม่หวานมากเกินไป แล้วก็ให้ประโยชน์เรื่องของของสุขภาพร่างกาย ตัวหนึ่งที่ผมเห็นผลชัดก็คือเรื่องของผมเนี่ยปกติเป็นคนที่นอนดึกชอบทำงานกลางคืนดึกๆกันนะสี่ทุ่มห้าทุ่มเที่ยงคืน แล้วเวลาจะนอนเนี่ยก็นอนไม่ค่อยหลับ แต่พอทานกาแฟตัวนี้รู้สึกว่ามันทำให้เราเนี่ยหลับลึก หลับลึกอะแบบหลับหลับสบาย ตื่นขึ้นมาก็รู้สึกสบายสดชื่นลักษณะเนี่ยที่เห็นผลนะครับตอนนี้ช่วงนี้ เพราะไอ้เรื่องของน้ำตาลหรือเรื่องไขมันนั้นเรามันต้องดูภายใน มันต้องตรวจดูเลือดตรวจอะไรต่างๆ แต่การที่เห็นผลชัดเจนสำหรับตัวผมเองเลยเนี่ยก็คือการทำให้เราได้ผ่อนคลายหรือว่านอนหลับสบายๆ คนเราถ้าหลับลึกหลับสบายเนี่ยตื่นขึ้นมาก็ต้องสดชื่นนะครับ ไม่อ่อนเพลีย
รสชาติของ MOS เป็นไงบ้างครับ
รสชาติก็ก็ก็คือมันมันเหมือนมันกลมกลืนพอดีนะฮะพอดีไม่บางบางบางตัวเนี่ยเราเจอมีหวานมากเกินไปเราก็ไปเพิ่มน้ำอะไรลักษณะนั้นนะแต่ตัวเนี้ยเราเราชงขึ้นมาเนี่ยหนึ่งซองต่อหนึ่งแก้วนะรู้สึกซองหนึ่งประมาณยี่สิบกรัมเนี่ยนะมันก็จะพอดีในเรื่องของรสชาติในเรื่องของความหวานนะครับเพราะปกติเราก็ยอมรับว่าเราอายุมากแล้วเนี่ยเราก็ไม่ไม่ควรจะทานหวานมากไปนะครับ แต่ตัวนี้ความหวานมันได้จากจากตัวหญ้าหวานตัวนี้ไม่ได้ได้ไม่ได้จากน้ำตาล ก็มั่นใจอยู่แล้วว่าไม่ทำให้น้ำตาลในเลือดเราเพิ่มขึ้นมา